สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคำอธิบายและวิธีการจองคำพยากรณ์ ประจำ1ปีนะฮะแล้วทำความเข้าใจด้วยนะว่าคำพยากรณ์1ปีคืออะไร คำพยากรณ์1ปีคือคำพยากรณ์ที่ทำนายดวงชะตาใน1ปีนะคำว่า1ปีในที่นี้ไม่ได้นับตั้งแต่วันที่1มกราของปีนั้นนะฮะจะนับตั้งแต่วันเกิดสมมตินะฮะท่านเกิดนะในวันที่1มีนานะฮะ คำพยากรณ์นี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1มีนาของปี67ไปจนถึงวันที่1มีนาของปี68นะฮะ คำว่า1ปีในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงปีปฏิทินนะฮะปีที่เป็นอายุเกิดนะเขาเรียกว่าคำพยากรณ์ประจำปีเกิดนะฮะปีของท่านแต่ละท่านนะฮะซึ่งสาเหตุนะที่ผมทำคำพยากรณ์ประจำปีเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากคิวนะฮะในช่วงหลังๆเนี่ยคิวดูดวงผมเนี่ยค่อนข้างยาวนะแล้วบางคนเนี่ยเคยดูดวงกับผมแล้วแล้วก็แก้ดวงแล้วอยากจะได้คำพยากรณ์ที่ บอกภาพรวมในแต่ละปีเท่านั้นนะไม่ได้ต้องการวิธีแก้เพราะว่าแก้ไขไปแล้วชีวิตดีขึ้นก็อยากจะรู้ภาพรวม พออยากรู้ภาพรวมเนี่ยก็มันคิวมันนานนะฮะ อย่างก็ปีที่แล้วเนี่ยคิวรอเป็นปีนะ สำหรับปีนี้รอ6เดือนอย่างเงี้ยฉะนั้น คิวมันนานผมก็เลยเปิดโอกาสให้คนที่1นะไม่ต้องการที่จะคุยโทรศัพท์นะคือไม่ว่างนะ2แค่อยากรู้นะคำพยากรณ์ภาพรวมประจำปีเท่านั้นไม่ต้องการวิธีแก้ไขและไม่ต้องการถามคำถามด้วยอันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องการอยากจะรู้วิธีแก้ดวง อยากจะรู้ ว่าจะต้องทำยังไงในปีนั้นอันนี้ท่านต้องจองคิวนะฮะเพราะว่ามันต้องคุยในรายละเอียด คำพยากรณ์ประจำปีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่รู้เวลาเกิดที่ชัดเจน นะฮะแล้วก็รู้ลัคนาว่าถูกต้องเรามาดูอย่างนี้ฮะ คำพยากรณ์ประจำปีหน้าตาเป็นยังไงคำพยากรณ์ประจำปีก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะผมก็จะพิมพ์ให้นะสมมตินะท่านเกิดวันที่20มกรานะคำพยากรณ์ประจำปี1ปีนะ ของปี67เนี่ยจะเริ่มต้นวันที่20มกราคือวันเกิดท่านไปจบลงวันที่19มกราของปีถัดไป ของปีถัดไปก็จะเริ่มต้นวันที่20มกราของปี68นะสมมติบางคนเนี่ยขอ3ปีเลยนะฮะปี67 68 69ผมก็จะพยากรณ์ปี67 68 69เรียงกันไปเลยนะฮะโดยพิมพ์เป็นข้อความนะข้อความ1ปีนะเช่นคำพยากรณ์ตั้งแต่นี้นะฮะ อย่างก็คนนี้นะฮะปีนี้คุณจะมีโชคและจะต้องมีกิจกรรมอะไรบ้างก็จะพิมพ์ยาวลงมาฮะพิมพ์ยาวไปอย่างนี้เลยนะเป็นข้อความแบบนี้เลยส่งให้ท่านทางไลน์ส่งให้ท่านทางไลน์นะอันนี้คือหน้าตาคำพยากรณ์นะฮะส่วน คำพยากรณ์ประจำปีเนี่ยข้อควรระวังนะคือ1นะฮะวันเดือนปีเกิดต้องถูกเวลาเกิดต้องจริงด้วยนะคำว่าจริงในที่นี้ใบเกิดเนี่ย มันก็ไม่แน่ว่าจะถูกนะคนที่เคยสอบลัคนามาแล้วแล้วคำพยากรณ์เนี่ยตรงว่าลัคนาคุณเนี่ยตก ลัคนาราศีอะไรเนี่ยมันจะพยากรณ์ได้แม่นนะฮะแต่ถ้าเกิดเวลาเกิดคุณผิดนะเช่นไม่แน่ว่าจะเกิดเวลานี้แต่รู้แค่วันเดือนปีแนะนำให้ไปจองคิวดูดวงแล้วมาสอบลัคนาดีกว่านะหรือ คนที่มั่นใจละไม่สอบละมั่นใจในข้อมูลตัวเองว่าแน่ละถูกแน่ละก็จองได้นะผมไม่ห้ามนะฮะ แต่ข้อสังเกตคือ1นะฮะ คำพยากรณ์ประจำปีคุณจะมาถามไม่ได้นะฮะถ้าเกิดคุณอยากถามคุณต้องจองคิวตามปกติ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้วิธีแก้นะเช่นวันนี้นะก็ขอบคุณลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่กลับมารีวิวนะฮะว่าแก้ไปตั้งแต่ปี 63 ชีวิตดีขึ้นหมดหนี้อันนี้โอเคเลยนะฮะคำพยากรณ์ประจำปีเนี่ยมันจะไม่มีวิธีแก้ถ้าคุณอยากได้วิธีแก้คุณต้องไปจองคิวเหมือนคนอื่นซึ่งคิวปัจจุบันอยู่เดือนพฤษภานะฮะพฤษภากำลังขึ้นมิถุนาฉะนั้นนะฮะคนที่อยากรู้แค่ภาพรวมไม่ต้องการอยากรู้อะไรก็สามารถมาจองได้นะข้อมูลที่จะต้องใช้คืออะไรฮะคนที่มีไลน์ผมแล้วนะมีไลน์ผมแล้วก็แอดไลน์มาเลยนะฮะคนที่ยังไม่มีไลน์นะอาจจะต้องเข้าไปที่ในไลน์กลุ่ม แล้วก็ไปแจ้งผมนะผมจะเป็นคนแอดกลับไปนะวิธีการจองก็คือ1ใช้ข้อมูลนะฮะชื่อนามสกุลอันนี้ใช้สำหรับในการจองคิวเท่านั้นนะฮะเพื่อลงข้อมูลว่าคุณได้จองไว้ วันเดือนปีเกิดนะวันเดือนปีพศนะบางคนเนี่ยไม่บอกปีนักษัตริย์ปีชวดไม่ใช่นะฮะวันเดือนพศเกิดนะเวลาเกิดนะฮะเวลาเกิดที่จะต้องใช้เนี่ยจะต้องเป็นเวลาเกิดจริงๆนะ บางทีเนี่ยเวลาเกิดเนี่ย เราไปเอาตามสูติบัตรบางทีมันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะผมเคยดูดวงให้ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ แต่เวลาเกิดเนี่ยมันอาจจะมีผิดพลาดเช่นไอ้นาฬิกาห้องคลอดเนี่ยมันไม่ตรงนะนาฬิกาข้อมือของหมอเนี่ยบางคนเขาเป็นเด็กนอกเนี่ยเขาจะตั้งนาฬิกาเกินอย่างเงี้ยนาฬิกาเวลามันไม่ตรงนะแล้วบางทีเนี่ยห้องคลอดมันไม่มีเวลาเกิดมันไม่ได้ จดเวลาเกิดเขาจะไปจดที่งานทะเบียนกว่าจะเดินตั้งแต่ห้องคลอดเนี่ยไปงานทะเบียนเนี่ยมันเสียเวลาเป็นชั่วโมงเงี้ยหรือไปแจ้งเกิดช้าเนี่ยมันก็เขาก็จะดูนาฬิกาที่เวลามาคุณมาที่งานทะเบียนอันนี้เป็นบางที่นะฮะถ้ายิ่งในสมัยก่อนเนี่ยรุ่นก่อนปี26มาเนี่ยนะฮะคือตั้งแต่2ปี26ขึ้นไปเนี่ยเวลาเกิดมักจะผิดเพี้ยนต้องสอบลัคนาก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเคยดูดวงกับผมแล้วนะคุณมาจองได้เลยนะฮะ ค่าครูเนี่ยผมก็เก็บเอาเท่านี้แล้วกันนะฮะ299ต่อ1ปีเพราะผมต้องนั่งพิมพ์นะผมต้องนั่งพิมพ์มานะฮะเสร็จแล้วไอ้299ต่อ1ปีเนี่ย คุณอยากจะได้กี่ปีนะสมมติคุณอยากได้3ปีนะผมก็จะพิมพ์ให้คุณ3ปีก็ปีละ299นะถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนผมแล้วก็แอดไลน์นี้มาเลยนะหรือสามารถแอดได้ก็แอดไลน์มาแต่ถ้าเกิดแอดแล้วมันเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคุณก็เข้ามาที่ไลน์กลุ่มตรงนี้แล้วก็เข้าวิธีจองคิวแล้วก็แจ้งว่าจองคำทำนาย1ปี คุณจะจอง3ปี4ปี5ปีแล้วแต่คุณเลย5ปีละ299นะ หมายเหตุนะฮะ คำพยากรณ์ประจำปี ถ้าเวลาเกิดคุณถูกคำพยากรณ์มันจะถูกคำว่าถูกในที่นี้คือเวลาเกิดต้องตรงตามจริงไม่ใช่ตามใบเกิดเพราะใบเกิด อาจผิดได้นะบางคนเนี่ยผิดเดือนผิดปีเยอะแยะฮะเพื่อนผมเนี่ยเกิดพร้อมกันเนี่ยพ่อเขาแจ้งเกิดช้าทำให้ผิดไปเดือนหนึ่งนะฮะวันเกิดเวลาเกิดผิดหมดเลยเพราะเขาไปใช้เวลาที่แจ้งเกิดกับนายอำเภอหรือนายทะเบียนปลัดอำเภอคือสมมตินะ เขาไปแจ้งเกิดช้าเกิน15วันนะเขาจะถูกปรับนะเขาก็เลยไปแจ้งเกิดวันที่ไปแหละ เช่นไปแจ้งเกิดวันนี้สมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ในช่วงหลังเนี่ยมันจะมีใบเกิดนะจากโรงพยาบาลก็จะมีปัญหาอีกว่านาฬิกาโรงพยาบาลไม่ตรงกันนาฬิกาตายนาฬิกาข้อมือไม่ถูกหรือนาฬิกาห้องคลอดไม่มีก็จะไปเอานาฬิกาที่งานทะเบียนอย่างเงี้ยในการแจ้งเกิดฉะนั้นไอ้การแจ้งเกิดหรือแจ้งเข้าชื่ออะไรพวกนี้มันจะมีความคลาดเคลื่อนคุณต้องสอบลัคนาก่อนเพราะถ้าไม่สอบนะเวลาพยากรณ์รายปีมันจะกระทบไปหมดเลยมันจะผิดไปหมดเลยอันนี้คือข้อควรระวังนะแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจข้อมูลคุณว่ามันถูกแน่นอนอ่ะ ก็ walk in เข้ามาเลยฮะนะแอดไลน์มานี้แล้วก็หรือเข้าไลน์กลุ่มนะก็ฝากไว้ตามนี้นะนี่คือคำพยากรณ์ประจำปีสำหรับคนที่ ไม่อยากจะรอคิวนะเพราะว่าคิวมันนานนะก็ฝากไว้เท่านี้